ให้
เออ
คุณคุณผู้ชมดูใหม่อีกครั้ง
เห็นแล้ว
ให้ดูลายน้ำดิมันลอก ให้ดูให้ดู กล้อง อยู่นี่
เออ
เห็นปะ
เออมันลอก
น้ำมันลอกอ่ะ เสียงดังเกินเอ้า ก็ผ่อนเสียงหูฟังสิ
เออถ้าเสียงดังเกินก็เบาเสียงหูฟังดิ
อืมถ้าเบาถ้าบอกว่าเสียงดังเกินก็เบาสิหรือยังไง
อันนี้คือจริง อันนี้คือจริงอันนี้คือจริงถูกไหม แต่
ไม่ไม่ใช่จริง
แต่อันนี้คือปลอม
มันเป็นเงินที่ปิดสเปคแต่ทั้งหมดคือปลอม
อ่าทั้งหมดคือปลอมแต่แต่อันนี้คือลอกงง
อ่ะอันนี้ดูสิ งงเนาะ
มาก
เงินจริงลายน้ำมันลอกไม่ได้ปะ
ไม่น่าได้
หรือว่า
เฮ้ยมีแต่คนบอกรอ
อ๋อมันมีเขียวเหลืองด้วย
รอพี่ปิง
อุ๊ย
รอพี่ปิงทั้งวันเลย สัปดาห์หน้ามีเซอร์ไพรส์แบบ big ใหญ่ๆ สัปดาห์หน้า
เอาเป็นว่าไม่ไม่ขอเป็นแบบบอกแค่นี้ได้ไหมความฝันของสูงสุดของทุกคน ได้ไหม
ได้เออ
มันคือความฝันสูงสุดของฝั่งเราแล้วกัน
เออ
เออพูดอย่างนี้แล้วกัน บอกไปแค่นี้แหละเอาจริงๆอันนี้เรื่องจริงนะ สดไหมสดไหม สดสิ เขาไม่แห้งนะนั่นน่ะ
ไม่แห้ง สด
เขาสดไม่แห้ง
เขาเคยสดมาแล้วไม่เคยสดมาแล้วถูกไหม คอยสดของชอบ
ไม่เขาสด
อืมสดสิ
เขาไม่แห้งอันเนี้ยเพราะมันไม่เคยมีแห้งเขาสดตลอด
ไม่แห้งสด โอ้ยพี่ตุ้มเจ็บบอกแต่งวันไหนบอกด้วยนะ
สรุปคือ มันคือความฝันของอาใบความฝันสูงสุด ของทุกคนแล้ว สด โอเคอันนี้คือไม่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 ผิดพลาดแล้วเนาะ
จริงๆได้มากกว่านี้อีก
เก้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
เอ้ยไม่ใช่เก้าสิบเก้าแล้วมันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แค่รอให้ถึงเวลา
โอเค รอดูพวกคุณรอดู
งั้น
เป็นเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากเห็นไงมันเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากเห็น
เป็นสิ่งที่ทุกคนแบบลุ้นอ่ะ
ลุ้นมาตลอดหลายวันที่ผ่านมา
ใช่ เราก็ลุ้นด้วย
อะไรที่พูดได้พูด
โอเค ผู้เสียหาย
กี่ พูดได้เหรอ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่เราไม่บอกจำนวน ผู้เสียหาย ทั้งหมด ที่เฮีย พลอยและคนอื่นๆดูแลอยู่ มี
ไลน์
ไม่พูดได้พูดได้
เอาทำไมไม่พูดหลังนั้นน่ะจะกระซิบทำไม
มีรายการรายการหนึ่ง
ไม่ได้
ได้เขาบอกได้
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่
ไม่บอกชื่อไง
ไม่ได้
ไม่ได้เหรออ่าใช่ใช่ใช่ อ่าพอแค่นี้แหละ พูดได้แค่นี้ ตามใจพลอย
เฮีย เดี๋ยวเขาเอ้ย เดี๋ยวพลอยจะไลฟ์สดตอนนั้นด้วยนะเอาไหมคนสองจอไหม
เอา เอา
เอาไหม
เรารู้เวลาอยู่แล้ว
อืม
เอาเป็นว่าอาทิตย์หน้านะช่วงกลางวันใครลางานได้ลา จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยใครลางานได้ลาช่วงกลางวันน่ะ ใครลางานได้ลา ใครลางานได้ลาใครหยุดเรียนได้โอ๊ะ
มันคือสิ่งที่เราอยากเห็น
ใคร ปิดเทอมแล้วอ่ะปิดเทอมแล้ว ใครปิดเทอมแล้วไม่ต้องไปดูการ์ตูนไม่ต้องไปดูละครไม่ต้องไปดูซีรีส์ไม่ต้องไปดูอะไรเลย รอไลฟ์ของเฮียกับพลอย มีคนบอกว่าลาไม่ได้แต่ลาออกค่ะ
ปังมาก
ภายในสัปดาห์หน้านี้จันทร์ถึงศุกร์ ลางานไว้เลยช่วงกลางวันตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
เนี่ยถ้าเกิดเขาไลน์ทักอันนี้ทำไงอ่ะ
มันคุ้มค่ามาก
อ่ะใบ้ว่าเวลาไหนแล้วกันใบ้แล้วกัน ใบ้ดิบๆนะ พระอาทิตย์ตรงหัว
ไม่บอกเราจะไม่พูดนะไม่รู้ว่าใครจะเดาเป็นรายการอะไรเราไม่พูดเราจะไม่บอกด้วยว่าวันไหน
พระอาทิตย์ตรงหัวไปหน่อยๆตรงไปแบบหน่อยๆ
พอแล้ว
ขอบคุณค่ะส่งมาเยอะๆเลยค่ะรับรองว่าคือสิ่งที่พวกเราอยากเห็น
แล้วบอกเลยนะพวก
พวกคุณ เฮียให้พาเขาให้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 
อ่ะ อ่ะพอพูดก่อน ให้พอก่อน
มันอาจจะเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายวันสุดท้ายก็ได้ที่คุณอาจจะส่งมาให้พวกเราเพราะเราจะ อาจจะไม่ได้มาพูดเรื่องนี้แล้วแค่นั้นเอง ส่งมาเถอะค่ะไม่ต้องห่วง
ใช่ เป็นสิ่งที่ทุกคนแบบ ถ้าใครติดตามตั้งแต่เฮีย ออกมาอัดวิดีโอคลิปแรกเลยที่พูด
ใครไม่เติมไปเติมซะจริง
ที่บอกเลยว่าทุกคนจะจะรู้สึกว่า อยากมีแบบมีบ้านยกบ้านให้มีรถยกรถให้
เฮียตอนนั้นน่ะตอนนั้นน่ะ เราฟาดได้เนาะ เพราะฉะนั้นเตรียมเหรียญเตรียมเงินเตรียมของขวัญได้เลย เฮียเราจะไลฟ์ตั้งแต่ตอนที่ก่อนก่อนสักสามสิบนาทีเนาะ
ได้เพื่อรอเวลา รอ
ใช่เราจะไลฟ์ก่อน
แบบ
อ่ะใครไม่อยากตกข่าวเที่ยงตรง
เอาใจโอ้ยหมีมาหมีมางง
ข้าวกัน งั้นเที่ยงเที่ยงตรงเรามาไลฟ์กินข้าวกันน้อย
อ่ะได้ได้ได้เอ้ย
นะ
ไม่ไม่อยากอุ้ย ไม่ทองคำของผม
ป๊าดพอไม่ได้เด้อไปนอนละ
อ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีไปเดี๋ยวมีไป
ไม่เฮียต้องมาเฮียต้องมาเปย์พอเลย
รอผมจ่ายรายเดือนก่อนเดี๋ยวเปย์เองมาสั่น
ไม่ทันละค่ะ
คุณเรื่องมันกำลังจะถึงเส้นชัยแล้ว ถ้าคนที่ดูอยู่แล้วคิดว่าสองคนเนี้ยเล่นละครหรือเปล่า โกหกตอแหลหรือเปล่า เตรียมเงินไว้เลยนะ ถ้าสัปดาห์หน้า
ทั้งหมดทั้งมวลมันขึ้นอยู่เฮียรู้ไหมว่าจุดเริ่มต้นมันคือพวกเราพวกเราแค่สามสองสามสี่คน
จริง
แล้วทั้งประเทศ จะขอบคุณพวกเรา
รู้สึกซาบซึ้งอะ เอาจริง
แล้วคนทั้งประเทศจะขอบคุณพวกเรา
ทำไมเฮียถึงกล้ากล้าแบบพูดขนาดนี้รู้ไหม
อย่าเปิด
ไม่ต้องเปิดแต่กำลังจะบอกว่าเฮีย อยู่ในกลุ่มที่มีโปรดิวเซอร์อยู่ด้วย
โปรดิวเซอร์รายการอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้ ทุกคน รู้จัก